อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนูมดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิทานเรื่องที่ 22 พระเจ้าตรีวิกรมเสนเดินกลับมายังต้นอโศก แล้วดึงเอาร่างของเวตาลลงมาพาดบ่าของพระองค์ เมื่อพระองค์กำลังเดินกลับมาทางเดิม เวตาลก็เอ่ยยั่วยุขึ้นอีกว่า
หยุยหยุยท่านราชา ข้ามีนิทานเรื่องที่สนุกและตื่นเต้นกว่าเรื่องที่ผ่านมาซะอีก ข้าจะเล่าให้ท่านฟังแก้เบื่อกันแล้วกันนะ
พระเจ้าตรีวิกรมเสนไม่ตอบอะไร ได้แต่นิ่งฟังนิทานจากเวตาล
ในครั้งอดีตการ ณ เมืองปาตลีบุตร ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของพวกพราหมณ์ ณ เมืองแห่งนี้มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง ผู้เป็นพ่อและแม่ได้เสียชีวิตลง เหลือเพียงบุตรชาย4 คน ซึ่งทั้งหมดได้เติบโตเป็นหนุ่ม และกำลังอยู่ระหว่างศึกษาพระเวท เมื่อพ่อและแม่จากไป ทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็ถูกญาติมิตรโกงจนหมดสิ้น พราหมณ์ทั้งสี่จึงได้ออกเดินทางเพื่อไปขออาศัยอยู่กับลุง ซึ่งเป็นญาติทางแม่ที่อาศัยอยู่อีกเมืองหนึ่ง ในที่สุดพราหมณ์สี่คนพี่น้องได้มาอาศัยอยู่กับลุง แต่ทั้งสี่ไม่ได้คิดที่จะช่วยทำมาหากินแม้แต่น้อย วันๆได้แต่ศึกษาพระเวท สร้างความเอือมระอาให้แก่ผู้เป็นลุงอย่างมาก จนในที่สุด ผู้เป็นลุงได้งดเลี้ยงอาหารแก่พราหมณ์พี่น้องทั้งสี่ ทั้งสี่จึงต่างพากันปรึกษาถึงทางออกของชีวิต
ในเมื่อลุงไม่เลี้ยงดูเราแล้ว พวกเราก็เร่ร่อนไปตามทางของเรากันเถอะ
ข้าคิดว่าไหนๆถ้าเราต้องเร่ร่อนกันไปแล้ว เราควรแยกกันไปคนละทาง เพื่อหาประสบการณ์ หากเรายังเกาะกันไปแบบเนี้ยก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
ข้าก็เห็นด้วยนะ
อ๋อข้าก็เช่นกัน วันรุ่งขึ้นทั้งสี่คนต่างแยกย้ายกันไปคนละทิศ โดยได้กำหนดวันและเวลา และสถานที่ที่จะมาพบเจอกันอีกครั้ง ในการต่อมาก็ถึงกำหนดที่ทั้งสี่คนพี่น้องจะมาเจอกัน เมื่อทั้งสี่ได้มาพบกัน ต่างก็สอบถามสารทุกข์สุขดิบ โดยพราหมณ์คนโตได้กล่าวว่า
ข้าได้เรียนรู้วิชามายาศาสตร์ คือสามารถเสกให้กระดูกของสัตว์ชนิดใดก็ตามที่พบ เกิดมีเนื้อของสัตว์ชนิดนั้นขึ้นมาได้ด้วย
ส่วนข้าก็เสกให้เกิดหนัง และเส้นขนของสัตว์ได้ เพียงแต่พบเนื้อและกระดูกของสัตว์นั้น
หากข้าพบหนังและขนของสัตว์นั้นข้าสามารถเสกให้มีแขนและขาของมันขึ้นมาได้
เมื่อข้าพบกระดูก เนื้อหนัง และแขนขาครบถ้วน ข้าก็สามารถชุบชีวิตสัตว์ตัวนั้นได้ จากนั้นทั้งสี่จึงเดินทางเข้าป่าเพื่อเสาะหาโครงกระดูกสัตว์ เพื่อนำมาทดลองวิชา และได้พบกับโครงกระดูกสัตว์ตัวหนึ่ง โดยหารู้ไม่ว่า นั่นน่ะคือกระดูกของสิงโต ทั้งสี่ต่างช่วยกันร่ายเวทมนต์จนเสร็จสิ้น กระทั่งร่างสิงโตปรากฏขึ้น และได้ไล่กัดกินสี่คนพี่น้องจนเสียชีวิตหมดทุกคน ท่านราชา ท่านคิดว่าผู้ใดผิดที่สร้างสิงโตนี้ขึ้นมา หากท่านรู้แล้วไม่ตอบ ท่านรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจื๋ย
เฮ้ยเจ้าผีตัวนี้นี่ ช่างเจ้าเล่ห์คอยหลอกล่อให้ข้าพูด แล้วก็ถือโอกาสหนีไปตามเคยละสิ แต่เอาเถอะ จะบอกก็ได้ว่า ความผิดครั้งเนี้ยเป็นของพราหมณ์คนที่สี่นะ เพราะสามคนแรกเนี่ยทำไปด้วยความไม่รู้ว่าสัตว์นั้นน่ะคือสัตว์ชนิดใด จึงทำไปเพราะความเขลาที่ไม่รู้ แต่คนที่สี่นี่สิเห็นแล้วว่าเป็นสัตว์ชนิดใด เมื่อรู้แล้วยังทำผิดอีก ดังนั้นเนี่ยพราหมณ์คนที่สี่จึงเป็นคนผิดที่ไปชุบชีวิตสิงโตจนมาฆ่าชีวิตคนทั้งหมดไป
ท่านช่างฉลาดเฉลียวยิ่งกว่าข้า แต่ท่านรู้ตัวหรือไม่ ท่านได้พูดออกมา นั่นหมายความว่าข้าต้องกลับไปที่ต้นอโศกอีกแล้ว แล้วท่านก็ต้องตามข้ากลับไปอีกแววด้วย <laughs>
เมื่อพระเจ้าตรีวิกรมเสนตอบคำถามดังนั้น เวตาลก็ฉวยโอกาสหายวับไปกับตา กลับไปแขวนอยู่บนต้นอโศกอีก คนเราถ้าทำผิดเพราะไม่รู้ เป็นสิ่งที่น่าให้อภัย แต่ถ้ารู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ถูกต้อง แต่ยังถือปฏิบัติ สมควรที่จะได้รับการลงโทษ